ความฝันเลยเว้ยไม่ใช่ดาราแล้วได้ถ่าย แล้วก็ทางนี้ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ Benedict Studio อยู่กับพี่ลูกนัดนะคะ ก็วันนี้เราจะมาถ่ายถ่าย everything has beauty bkk นะคะ เป็นความฝันเลยที่ได้ถ่ายอันนี้ แล้วก็ดีใจมากที่พี่ลูกนัดให้มาถ่าย เพราะเราไม่ใช่ดาราแล้ว เราได้มาถ่าย โอ้โห รู้สึกดีมากเลยนะคะ นี่สถานที่ของเรา อุ้ยมีโคคาโคล่าด้วย เยี่ยม นี่นะคะ เราจะถ่ายกันตรงนี้เลย เป็นที่ในฝันในการพรีเวดดิ้งของใครหลายๆคนใครนะคะก็มันจะแต่งงานมาเลือกที่นี่ได้เลยเดี๋ยวใจจะถ่ายข้างนอกเหมือนโชว์ให้ดูทั้งหมดเลยนะคะว่ามันเป็นยังไงบ้างที่นี่เนี่ยมีห้องแบบห้องหรรษาเยอะมากเลยนะคะอ๋ออันนี้คือลานข้างนอกตรงนี้นะคะ เคยจัดแฟชั่นโชว์ของคลอเซ็ตครั้งหนึ่งจำได้เป็นธีมกรีกแล้วดูดิมีกรีกจริงปะล่ะดูดิแล้วก็ตรงนี้เหมาะกับการอาบแดดมากเพราะพระอาทิตย์อยู่บนนี้เลยนะชิลๆสบายๆแล้วก็ โอ้ยร้อนโอ้ยร้อน อันนี้นะคะก็เป็นเป็นเหรียญกรีกยักษ์นะคะ อันนี้สวยมาก ห้องนี้ขอตั้งชื่อให้ว่าห้อง Versace นะคะ ทองมากนะคะสำหรับคนเยอะๆนะคะ อยากแต่งงานอยากเราไม่ไม่ใส่ไม่ใส่สีเงินเงินใส่ทองหมดนะคะ แนะนำห้องนี้ค่ะ
แล้วชื่อของทุกห้องอ่ะมันจะเป็น
ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่ออันนี้ชื่อซานตาลูเซียชื่อเป็นนักบุญ
นักบุญค่ะ
ใช่เพราะว่าพี่เดียเขาเป็นคริสต์
เพราะว่าสามีพี่ลูกนัดเป็นคริสต์
แล้วพี่เดียชื่อเบเนดิกต์
โอ้ว้าว อันนี้นะคะสำหรับราชา นี่นะคะ โอ้โห ห้อง Versace นะคะ ไม่ใช่ สวยมาก
คนกำลัง
เออเขามีคนมาถ่ายงาน
สีม่วงของแดง
เดี๋ยวเราจะแต่งหน้าก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะพาดูห้องอื่น สวัสดีค่ะ นี่นะคะพี่เดียนะคะ also known as Benedict สวัสดีค่ะ
เอยค่ะ
เอยใช่ไหมคะนะคะ
เออเอยค่ะ
น้องน้องเอยเก่งมากนะคะ เป็นสไตลิสต์สุดเจ๋งนะคะ แล้วก็อันนี้ก็คือลุคของเรานะคะ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ พี่แอนดี้นะคะคนที่แต่งหน้าเจ๋งมากนะคะ เป็นหนึ่งในตัวท็อปของเมืองไทย ในเรมิที่ผู้หญิงทุกคนสวยมากมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะใส่ reference ให้ดูสิคะแต่ละคนโอ้โห สวยมากเลยนะคะ ก็วันนี้นะคะพี่แอนดี้ก็จะเนรมิตให้สไลด์สวยเหมือนฝันนะคะ ธรรมชาติก่อนแล้วก็เปียก อะไรนะ แล้วก็ขึ้นอืดนี่นะคะทุกคนระหว่างแต่งหน้านะคะ เราก็จะไม่ทำให้เวลาเสียนะคะ เราก็จะทำ face โยคะกันนะคะห้า สี่ สาม สอง หนึ่งเบิงตา wrinkle เวลาจากการยิ้มนะคะ คือการยิ้มเนี่ยเป็นสิ่งที่ดีแน่นอน แต่ว่ามันจะทำให้เราหน้าเหี่ยวได้ใช่ไหมถ้าทำอย่างเงี้ย อ่า โหสบายมาก อ่า face lift นะคะอืม เบิ่งตาโดยที่ตรงนี้ไม่ขยับนะ <laughs> เกรงใจทุกคนอะ แล้วก็ท่านี้ มันจะรู้สึก stretch ตรงตามาก แล้วอันนี้เรียกว่า tapping ปกติทำตรง eyebrows นะ มันจะแบบเขาบอกการ tapping มันเป็นแบบ therapy อะอย่าลืมล้างมือก่อนด้วยนะคะเสร็จปุ๊บก็มีกรอกตาอันนี้เลยชอบเป็นพิเศษอันนี้กรอกมองให้แบบไปทุกด้านนะคะ โอเคค่ะทุกคนเดี๋ยวเสร็จลุคแล้วจะเจอกันนะคะ อันนี้ชุดแรกนะคะ สวัสดีค่ะอีกรอบคุณเบเนดิกต์ <laughs> มาเดี๋ยวเราเริ่มถ่ายกันค่ะ
เออตาอย่างนี้ดี
กี้ทำสะพานโค้งนะคะ <laughs> งงมาก <laughs>
น่ารักอ่ะ
ปัก
ทุบปากม่วง
ปักม่วงปักฟ้า
ผลไม้กับอันนี้ วันนี้พยายามกินคลีนเพราะเดี๋ยวมื้อเย็นเราจะไปกินส้มตำปูปลาไหลบัวที่บ้านคุณย่ากันพอลุคนี้เสร็จเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะคะ นวดตาเว้ย
<laughs> คือทุกคนจะแบบไม่โอเคกับสิ่งนี้
โอ้ยสบายมากอ่า yes ลุคต่อไปนะคะอย่างนี้เลยเซ็กซี่เล็กๆแต่ชุดนี้ก็แบบไปฮาวายได้อ๋อไม่ใช่ นี่นี่เราอยู่โรมัน โรมัน โรมัน
สวยครับ ดี โห เฮ้ยสไลด์สวยมากจริงๆว่ะ
สวยมากสไลด์นี้ดีมาก
พอกล้องหายก็ไอดิจูก็หายนะคะกลับ
โซยู
นี่ถ่ายได้นะ
มาเออเหมือนเดิม มี everything has beauty อยู่บนหน้าด้วยอะความฝันเลยเว้ย ไม่ใช่ดาราแล้วได้ถ่ายลุคต่อมาเป็นไงแซ่บไหมปรากุชชี่มาอีกแล้ว everything has beauty มันไปอยู่บนหน้าฉันอะตายตายสามวันลุคนี้
ตายสามวัน
แต่ถึงเราจะตายก็ต้องสวยค่ะ
ไม่ตายค่ะ สวย
ดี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 
พอเราอยู่หน้ากล้องเราแล้วก็จะพอไปแล้วนุชตอนนี้นะคะก็ลุคสุดท้ายแล้ว เราใส่อันนี้นะคะเป็นแบรนด์ของพี่มูลี่คือหน้าทาน้ำมันเต็มเลยอะเฮ้ยเฮ้ยรูปนี้ต้องพาสปอร์ตแล้วว่ะ ชอบตรงนี้มาก
กับพวกเจ้าหน้าที่อะไรเงี้ย
พอกล้องมา เหมือนคนบ้าพอเล่นอย่างเงี้ยแต่พอไปตัดมันมันดูไม่บ้านะ น้องน้องเอ๋ยข้างหลังทำหน้าแบบ เหรอคะ โอ้ยสวยชอบตรงนี้มาก
เหมือนแอเรียลเลยอ่ะ
อะไรนะเออร์ซูล่า
นี่เหมือนอะไรคะ อะไรคือตัวอะไร
โอเคค่ะเสร็จแล้ว
เมื่อกี้ได้ยินโอเออร์ซูล่าใครเป็นเออร์ซูล่าหรอ
พี่ลูกนัดค่ะสำหรับวันนี้นะคะสรัยลาไปก่อนขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะคะที่มาดูจนจบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ subscribe แชร์กดกระดิ่งให้สรัยนะคะแล้วก็ไป follow พี่แอนดี้ด้วยใส่ ไอ จี ให้ตรงนี้เขาเก่งมาก โอเคค่ะเดี๋ยวเราเจอกัน สัปดาห์หน้านะคะบ๊ายบาย